ก็ไม่ยากนะสำหรับคนดัง เมื่อกี้ให้ ให้คนเดิน ทำยังไงก็ไม่ติดคนเดิน ทำอะไรครับ
ผมมาลักข้อปิดครับ ข้าหนังข้าเขาเลยครับ แม้เราจะเผาถ่านอยู่เราก็รอ อ่าเรียบร้อย ไม่ไร หากแค่ได้พบได้เจออีกที เป็ดเด้อครับเด้อเป็ดเป็ด งามแล้วนี่วัดเอ๋ย ต่อไปไม่มีการสับแล้วนะครับ
กีตาร์บ่ได้ เอา
อ้าวสวย
หานี่ เอาแล้ว ถ่ายรูปก่อน เอา ก็เก็บมาคิดไปเองฝ่ายเดียว เธอไม่เลี้ยวไม่มาสนใจ ไม่เคยถามข้อความข้างใน ใหญ่ใจเธอยังไง หา แตกจังซี่ล่ะ ได้แต่มองเธอเดินผ่านไป ตอนสายเธอเดินผ่านมา เคย
บ่เข้าจั่งใดก็บ่เข้า
คำนี้ไม่เคย
ห้องอยู่นี่เลย เดี๋ยวเราคนเดียวนอนห้องโยมิไม่ได้หรอกมา ที่เราคนเดียวไปนอนใต้นั้นใต้ใต้เตียง
เอาเรียบบัดนี้
เออพวกไหน
ต้องทำได้
กลับบ้าน
โอ้โห
เฮ็ดได้บ่
ยุงยุงกัด ยุงกัดอยู่คนเดียว
อย่าลืมซื้อยานางมาให้ย่า
สงสัยเลือดจะอร่อยมาก กัดอยู่คนเดียวเลย
เปลี่ยนสายไหมเด้อ
สายสอง สายหนึ่งได้แล้ว
อ่ะ เข้าล็อกนอกบ่เข้าล็อกใน นั่นน่ะ
อืมอืมอืม
กีตาร์ข้อมันเสีย
ตุ่มวะ มันทุกเม็ด
เข้าแล้ว ล็อกใน หนักไปดอกกีตาร์
แม้อากาศ หนาวเหน็บ ถึงจะเจ็บ เข้ากระดูก แม้ถ้อยคำ เขาดูถูก มันเสีย แต่ฉันต้องไป ต้องไป ให้ถึง แม้ต้องแลกกับสิ่ง ที่ฉันมี ลึกๆข้างใน ที่ใคร ไม่รู้ ชีวิตยังอยู่ ฉันรู้ต้องทำได้ ถึงจะห่วง แสนห่วง แม้จะห่าง แสนไมล์ ขอแค่เธอ เข้าใจ ว่ารักเธอ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ฉันต้องไป ต้องไป ให้ถึง แม้ต้องแลกกับสิ่งที่ฉันมีอยู่ ลึกๆข้างใน ที่ใครไม่รู้ ชีวิตยังอยู่ ฉันรู้ต้องทำได้ เว้ย พี่ตามโซโล่ โอ้ย แม้จะห่วง
เอามือกองอย่าไปน้อยหน้าเขาเอาเต็มที่
แสน แม้จะห่าง
ว่าตีกันแล้ว
แสนไมล์
หันมาเบิ่งได้ทั้งเปีย
ขอแค่เธอ
ทั้งขวาเปีย
เข้าใจ ว่ารักเธอ ไม่เปลี่ยนแปลง
ทำได้กูบ่เข้า
แต่ฉันต้องไป ต้องไปให้ถึง แม้ต้องแลกกับสิ่งที่ฉันมี ลึกๆข้างใน ที่ใครไม่รู้ ชีวิตยังอยู่ ฉันรู้ต้องทำได้ แต่ฉันต้องไป ต้องไปให้ถึง แม้ต้องแลกกับสิ่งที่ฉันมี ลึกๆข้างใน ที่ใครไม่รู้ ชีวิตยังอยู่ ฉันรู้ต้องทำได้ ชีวิตยังอยู่ ฉันรู้ต้องทำได้ ใจมันรู้อยู่ มันรู้ว่าไม่ง่ายแต่ชีวิตยังอยู่ ฉันรู้ทำได้ แม้คิดถึงเธอและคิดถึงเมืองไทย
เป็นจังซี่
คิดถึงทั้งเธอและคิดถึงเมืองไทย คิดถึงทั้งเธอและคิดถึงเมืองไทย
พี่ไอ้เสื้อลาย ไอ้เสื้อลายไอ้นั่นน่ะราชภัฏที่แรกไปไหน อยู่มุมมืด
กีตาร์ก็ไม่ดีสักตัวอันนี้ก็ นั่นแหมมันสิเข้าก็บ่เข้า อ่านี่ บ่ตัวนี้แหละ นั่น อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจ ที่คิดว่ามีใจให้
เอาน้ำตาวะนี่ น้ำตาหน่อยวะนี่
บอกกับฉัน
เสียบดิ
ว่าเธอรัก ได้โปรดจะบอกว่ายังมีใจอย่าเลย ไม่อยากรับฟัง อยากจะให้ เธอเข้าใจสัก สักเพียงน้อย ให้รู้ว่าคนอย่างฉัน ไม่อยากจะไป ก็เชิญ อย่าให้ฉันทนทรมานเพื่อความสงสารของเธอ หลอกให้รัก ให้รออยู่รอให้ฉัน ทุ่มเทหัวใจ จะทำให้รัก เธอถอนใจ จะขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ เพียงน้อย ให้รู้ว่าคนอย่างฉัน ถ้าอยากจะไป ก็เชิญ อย่าให้ฉันทนทรมานเพื่อความสงสารของเธอเก็บคืนไป หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉัน ทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนเธอถอนใจ ถ้าขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ ลืม
เสียบเมื่อเนาะใส่อันนี้กัน
ให้เธอเข้าใจสักหน่อย สักเพียงน้อย ให้รู้ว่าคนอย่างฉัน ที่อยากจะไป ก็ไปเลย แต่อย่าให้ฉันทนทรมานเพราะความสงสารของวัด กลับคืนไป หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉัน ทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินทนต้องถอนใจ เธอขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ หลอกให้รัก ให้รออยู่ ทุ่มเทหัวใจ
ที่เธอทำให้รัก รักจนเกินทนเธอพร้อมใจ เธอขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ เธอขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
โอ้ยหัวแต่จบ
เอาเพลง เพลงอะไรวะ
ไม่มีคอร์ดวะ ไม่ได้ เขาสุดแล้วบ่นี่
เอาเพลงนี้ เดาล้วนๆ คนเดาอ่ะ มาไงวะเนี่ย เดาเดาเดาล้วนๆอ่ะ
แต่แต่เลื่อนมาเล่นล็อกดี เล่นล็อก ล็อก ดี ดีแล้วดี
เล่นเหมือนกันเป๊ะ
เนี่ยเรา เธอทั้งหล่อทั้งรวย
อะไรคือกัน
เธอสวยอีกต่างหาก ผมไม่ต้องลำบากก็ได้เป็นแฟนนาย หุ่นเซ็กซี่เหลือหลายเป็นแฟนนาย คงเยี่ยมเลย นายก็เท่ไม่เบาต่างจากเราเสียที่ไหน สาวก็มองจนตาเหลือกทั้งดารานางแบบมีเข้ามาให้เลือกอยากเป็นแฟน คงแค่นายแต่ว่านายก็ไม่สน
<laughs> พูดอย่างเดียว <coughs> มีขอนด้วย
DON SOD อะ โอ้วันนี้สดจริง อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาแบบ อ้าวถ้าแกะได้เป็นเพลงนี่คือDON SOD เลยนะเนี่ย จับเวลาครับ
นี่คอร์ดไหนวะ โอ้คอร์ดฉี
ขึ้นสักหน่อย
ฉันเป็นคนดู
คงเยี่ยมเลยแต่ว่านายก็ไม่สนใจใครที่เดินเข้ามานายไม่เคยต้องตาจะเป็นเธอ คนละคีย์หรือเปล่า
มันมีสามคอร์ดซะนี่ไหม สามสี่คอร์ด เอ้ยแข็งอีกแล้วสายกีตาร์ เอา นั่นแหละ คนละคีย์ <laughs> ไป กีตาร์
แต่ก็ไม่รอด มันจะด้นสดสักหน่อย
กีตาร์ไปเร็วดีว่ะ
ไอ้ วัด เพลง เลิกแล้วแต่กันคอร์ดคอร์ด
D minor
ฮะ
D minor
ว่าไป
D minor G
เอา C C
ว่าไปดีไหมเนี่ย
ดีตัว
เฮ้ย
D minor
จี
C
กล้องนี้นะครับ ฉันว่าเรานั้นคงจะไป
D minor
ด้วยกันไม่ ได้
D minor คือเราว่า ต้อง D minor
อ้าว
ดูต้องป้อนยามาตอนไหน
one two three
รู้อยากเข้าห้อง อยากกินข้าวละ
ฉันว่าเรานั้นคงจะไปด้วยกันไม่ได้ ก็เลยต้องการจะลาจาก คิดว่าเธอนั้นคงไม่ลำบาก
หาอินโทนได้ได้
นี้ สักคน
<laughs>
มันสับสน
เสียงแตกอ่ะ
เจ็บใจจน
ไอ้ไอ้วัดเราสิเล่นนิ่งแล้วเด้คันตัวนี้
ไม่ไหว
หยุด
เอาแล้วบัดนี้ ต่างคนละเสียงซื่อ
รักมันวุ่นวายเกินไป ไรว่ากัน
เอา
อยู่กับเธอตั้งนาน
อันนี้คือเข้าอยู่ว่ะ
ไม่เห็นมีอะไร ดีขึ้นมา ก็ เลิกแล้ว ต่อกัน อย่าฝัน อย่าเชื่อ ไม่ขอ รักเธอ
เอ้ยให้ต้องเห่าๆตัว
อย่าเจอ กันอีกเลย เลิกแล้ว จบที จากนี้ ไม่เอา จะขอ เป็นคนเก่า ไม่มีเรา ไม่มีเธอ อีกต่อไป โอ้โอ้
เพลงนี้ เอาอีกรอบหนึ่งเกมเพลงนี้ นิดเดียว อืม รอบหนึ่ง ฉันว่าเรานั้นคงจะไปด้วยกันไม่ได้ ก็เลยต้องการเธอลาจาก ว่าแล้วตีกันแล้ว เฮ้ย เออสองตัวนี้เนาะ
บ่ทันจบเพลงเลย
คิดว่าเธอนั้นคงไม่ลำบาก หากไม่มี ฉันสักคน มันสับสน ทนไม่ไหว ผิดตัวนี้
ซุมนี้ที่นอนก่อนหมู่ซุมตีกันนี่
เดี๋ยวได้อยู่
ขอบคุณครับสำหรับเสียงตบมือจากลูกสี่ เรียบร้อยแล้วเหลือย่างอย่างเดียวครับ
อ๋อ จะเขา ว่าใครก็ว่ากัน อยู่กับเธอตั้งนาน
ถูอย่างเดียว
แล้ว ต่อกัน อย่าฝัน
เสียเปรียบเด้อเพิ่นนี่เสียเปรียบเพิ่นนี่จอบอยู่นี่เลย
อย่าเจอ
มึงอย่าเผลอดิ
ไม่ขอ รักเธอ อย่าเจอ กันอีกเลย เลิกแล้ว
เขาก็มีแฮง
จบที
ว่าหันกันอยู่ในครัวแล้ว
จากนี้ ไม่เอา
เบียดเพื่อไปช็อตกัน
จะขอ เป็นคนเก่า
หาแต่คำให้มาสั่นแล้วจังซี่บาดแต่คำให้มาโลดเลย ว่าซั่นกัน กองเหงาไหม
ไอ้ทำซะแล้ว
โอ้ย บ่ทันเอาใส่ผักให้มันหมดอยู่
มันวุ่นวายเกินไป
เดา ทำหาเอา
จะขอ ลาไกล
โอ้มันบ่กินมันกัดเห็นมันซื้อ
ว่า กัน
แต่ตัวดำๆอ่ะ
อยู่กับเธอตั้งนาน ไม่เห็นมีอะไร
เดี๋ยวพี่กับว่าหอมแก้มมัน
ดีขึ้นมา เออเออ เลิกแล้ว ต่อกัน อย่าฝัน อย่าเชื่อ ไม่ขอ รักเธอ อย่าเจอ กันอีกเลย เลิกแล้ว
จบที
คือลองได้ปะ
จากนี้ ไม่เอา จะขอ เป็นคนเก่า ไม่มีเรา
ไม่มีเธอ อีกต่อไป โอ้โอ้ โอ้ ไป
อุ้ยจบว่ะ
จำได้แต่ต้องถ่ายล่ะ
แค่นี้ประมาณ แปดนาทีครับ <laughs> แปดนาทีครับ